กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะคุณผู้ชม ในช่วงนี้นะคะ อ้อมก็มีความสุขมากมายหอบหิ้วมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นอะไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดย All New Honda บี อาร์ วี ให้ความกล้าพาชีวิตไปให้สุด
ช่วง Happy Reward สุข Reward
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องอ้อมนะคะ วันนี้เรามาที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เราจัดหาห้องพักส่วนตัวให้กับลูกค้าที่มีความประสงค์ต้องการที่จะมาพักผ่อนในพื้นที่หัวหินในแถบชายทะเลครับ
ค่ะวัตถุประสงค์ของการทำห้องพักแบบ private ของเรานะคะ เพื่อที่จะ นำท่านผู้ชมมาค่ะมาพักผ่อนในสถานที่ที่ค่อนข้าง private แล้วก็มีทางเดินลงหาด พร้อมกับได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างประหนึ่งโรงแรมห้าดาวอะค่ะ ค่ะแนวคิดในการตกแต่งห้องพักของเราก็จะเน้นความสะดวกสบายทุกอย่างในห้องพักนะคะและณสถานที่แห่งนี้ค่ะเรามีบริการทั้งหมดสามสิบห้องพักนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะคัดสรรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันห้าห้องพักในระดับ Exclusive ของเราค่ะ
Audio Jungle.
ค่ะนี่ก็คือห้องชื่นชีวาบูนาวีนะคะห้องของเราจะแต่งสไตล์กรีซโมร็อกโกค่ะจะออกแนวสีสันสดใสเหมาะกับคู่รักและก็ครอบครัวนะคะ
คือผมเป็นทหารเรือเก่าอะครับก็คือชอบสีฟ้าสีที่เป็นโทนสีฟ้าสีสดใสสีแนวเกี่ยวกับทะเลอะครับ
Audio Jungle.
ห้องที่สองจะสไตล์อบอุ่นจะเป็นห้องขนาดหนึ่งห้องนอนก็จะอยู่ภายใต้ชั้นสองชื่อนาวาบูนาวีนะคะก็คือคุณผู้ชมก็ มาพัก พอออกมานอกระเบียงก็จะมีความรู้สึกเหมือนอยู่
มองเห็น สระว่ายน้ำ
บนสระว่ายน้ำเหมือนเราอยู่บนบนสายน้ำอะค่ะ
บนสายน้ำ
ค่ะห้องที่สามนะคะจะชื่ออุ่นชีวาบูนาวีห้องนี้จะเป็นสไตล์อบอุ่นจะอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะคะซึ่งจะออกแนวอบอุ่นเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่หกท่านนะคะซึ่งถ้ามีผู้สูงอายุห้องนี้ก็จะเดินจากล็อบบี้มาที่ห้องพักค่อนข้างสะดวกค่ะ ห้องที่สี่นะคะจะชื่อห้อง Blue Ocean บูนาวีค่ะ
ขนาดสองห้องนอน
จะอยู่ขนาดสองห้องนอนค่ะแล้วก็จะแต่งสไตล์เป็นทะเลทุกอย่างจะออกทะเลเพื่อที่จะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ การมาพักผ่อนอย่างทะเลที่ทะเลอย่างแท้จริงนะคะ ห้องสุดท้ายที่เราอยากแนะนำมาก Exclusive สุดๆเลยค่ะ ก็คือ
นี่ครับ
ห้องขนาด แปด ท่าน ก็คือ
สามห้องนอน
ขนาด สาม ห้องนอนค่ะ ก็คือท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาเป็นกลุ่มใหญ่ได้แล้วก็ห้องพักจะแต่งสไตล์อบอุ่น
อืม
สามารถเดินลงสระว่ายน้ำแล้วก็เดินลงชายหาดได้เลยค่ะ หัวหินถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบในความคิดของเราคือเป็นเมืองที่ค่อนข้างสดใสอะค่ะ แต่ทีนี้ในการเข้าพักเราก็ต้องไปพักกับ ในโรงแรมหรืออะไรหลาย ๆ ที่ที่ ผู้คนก็จะเยอะแยะมากมาย เราก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจของเราว่าถ้าเราจะอยากที่จะมีที่พักหรือทำที่พักก็อยากทำให้มันมีความเป็นส่วนตัว
อืม
มากๆอะค่ะ ก็คือ แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับที่พักที่เราได้จัดสรรไว้ เพราะว่าของเราทุกที่เนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็จะมีทางเดินลงหาดส่วนตัวในหลาย ๆทำเลทั้งหัวหินนะคะ ตลอดหัวหินและชะอำอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากนะครับการเดินทางจากกรุงเทพก็ขับรถมาเพียงแค่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงแล้วส่วนมาจากทางภาคใต้ทางสวนเข้ามาเนี่ยก็คือจะต้องผ่านปราณบุรีแล้วก็มาที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสงสัยอยากจะทราบเส้นทางหรือว่า เดินทางยังไงเนี่ยให้สามารถที่ติดต่อเราได้นะครับที่เบอร์ด้านหน้าจอนี้หรือจะเป็นช่องทางทางด้านของ ไลน์นะครับชื่อบลูนาวีหัวหิน ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาสัมผัสกับความสุขในการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่
ค่ะ ที่จะเติมเต็มความสุขในวันพักผ่อนของคุณค่ะ
แหมเผลอแวบเดียวนะคะ เวลาก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแต่สัปดาห์หน้านะคะอ้อมจะมีเรื่องราวความสุขอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ วันนี้นะคะอ้อมต้องไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ พบกับอ้อมได้ในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะ ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งช่อง ห้า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ